นี่ค่ะ หนูให้พี่จิน
Happy Birthday มันนี่เขียนผิดหรือเปล่า มันต้องเขียนเป็น Merry Christmas สิ
ไม่ผิดหรอกค่ะ ก็ วันนี้ วันเกิดพี่จินนี่ค่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
จริงๆแล้วหนูเอะใจ ตั้งแต่ที่พี่คุยกับพี่เติมเต็มแล้วค่ะ ถ้าเกิดจะมีใครที่พี่เขาซื้อของขวัญให้ ก็น่าจะเป็นพี่ อีกอย่าง ดูจากที่พี่โกรธแล้ว วันนี้ น่าจะสำคัญมากกว่าแค่วันคริสต์มาสค่ะ หนูก็เลย แอบดูบัตรประชาชนพี่ค่ะ
อ้าวมันนี่
พอดีหนูเอาไอเดียปกใหม่มาส่งค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใช่จริงๆด้วยค่ะ เกิดวันคริสต์มาสเลยนะคะ
ขอบใจมากนะมันนี่ งั้นที่บอกว่าออกไปซื้อยา
จริงๆ หนูก็แอบไปซื้อของขวัญให้พี่นี่แหละค่ะ
ขอบใจมากนะมันนี่ แต่ พี่ยังไม่ได้คิดบัญชีเรื่องที่เราแอบดูกระเป๋าตังค์พี่นะ แถมยังหนีงานไปซื้อของอีก
<laughs>